สวัสดีค่ะ และนี่คือ Travel from Home by wheremego ค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สาม แล้ว ก็เลยขออนุญาตมาปรากฏตัวนิดนึงค่ะ Travel from Home ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเที่ยวจากที่บ้าน ใช่แล้วเราจะออกเดินทางโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปไหนเลย ไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทเดียว ยกเว้นค่าอินเทอร์เน็ตค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ อี พี ที่ สาม เราก็ยังอยู่ที่ประเทศอียิปต์ค่ะ อียิปต์อีกแล้ว ใช่ เพราะว่าคลิปที่แล้วเราพูดกันถึงสุสานของเมฮู ซึ่งที่ตั้งของเขาเป็นส่วนหนึ่งของ pyramiddjoser และเราจะไม่พูดถึง pyramiddjoser มันก็ไม่ได้ คลิปนี้ค่ะ ก็เลยขอนำเสนอ pyramiddjoser ซึ่งเขามีความสำคัญโดยที่เขาอ่ะเป็นต้นกำเนิดพีระมิดแห่งแรกของโลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะพาไปสำรวจพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้างกับพีระมิดแห่งแรกของโลกนี้ โอเค ก่อนที่เราจะไปนะคะ อย่างที่บอกเราไม่เสียเงินสักบาทเดียว เราไม่ต้องทำวีซ่า เราไม่ต้องใช้พาสปอร์ต แต่ว่าอยากได้ไลค์ ขอไลค์ ขอแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ดี โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ pyramiddjoser แล้วค่ะ และอันนี้คือแผนผังทั้งหมดของสถานที่แห่งนี้ จะเห็นได้ว่านอกจากตัวพีระมิดแล้วเนี่ย เขายังมีสิ่งก่อสร้างมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีกำแพงล้อมรอบเลยค่ะ pyramiddjoser แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนคริสตกาล หรือราวๆประมาณ สี่พันหกร้อย ปีมาแล้ว และนั่นก็แปลว่านี่คือพีระมิดแห่งแรกที่เก่าแก่ที่สุดในโลกแล้วค่ะ นี่ก็คือต้นกำเนิดพีระมิดในยุคต่อๆมาค่ะ และคนที่สั่งให้สร้างสถานที่แห่งนี้ก็คือฟาโรห์โจเซอร์ ฟาโรห์โจเซอร์มีอีกชื่อหนึ่งว่าฟาโรห์เนเจริเค ซึ่งเป็นฟาโรห์ในราชวงศ์ที่สามของอียิปต์โบราณ โดยที่ทรงปกครองอียิปต์ยาวนานมาถึงประมาณ สิบเก้า ปีเลย ตอนก่อนที่จะสร้างพีระมิดค่ะ พระองค์ก็ทรงมีรับสั่งกับเสนาบดีคนสนิทคนหนึ่งที่ชื่อว่าอิมโฮเทป ประมาณว่าอิมโฮเทปช่วยไปออกแบบที่จะฝังร่างข้าในอนาคตให้หน่อยได้ไหม เอาแบบสมัยใหม่ขอดีๆ แข็งแรงทนทานใหญ่โต ให้มันมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้น ให้แบบว่าเดินทางไปโลกหน้าได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด ก็อะไรประมาณนั้นค่ะ ต้องเล่าก่อนว่าในยุคก่อนที่เป็นฟาโรห์โจเซอร์เนี่ย วิธีการเก็บพระศพของฟาโรห์องค์ก่อนๆหน้านี้นะคะ ที่เขาทำกันมาก็คือขุดลงไปใต้ดินเหมือนกัน แล้วก็ทำเป็นห้องลับเอาไว้เก็บพระศพแล้วก็เก็บสมบัติแล้วด้านบนเนี่ยจะเป็นมัสตาบาปิดเอาไว้ มัสตาบาก็จะทำจากดินเหนียว แล้วก็ทำเป็นก้อนอิฐมาเรียงเรียงเรียงกัน แล้วก็เป็นแบบเรียบๆหนาๆปิดด้านบนไว้หนึ่งชั้น ทีนี้อ่ะอิมโฮเทปก็ได้รับคำสั่งมาแล้วใช่ไหมคะ เขาก็เริ่มคิดค้นหาวิธีการทำออกมาให้ดีที่สุดจากเสนาบดีนะคะ ก็เลยต้องมารับตำแหน่งเป็นสถาปนิกชั่วคราว และอิมโฮเทปก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ เขาออกแบบมาได้เป็นพีระมิดหกชั้น โดยเป็นการเรียงซ้อนกันของมัสตาบานะคะ คือตอนแรกอ่ะมีมัสตาบาแค่ชั้นเดียวสูงประมาณ แปดจุดห้า เมตร ส่วนชั้นอื่นตามมาทีหลังค่ะ สุดท้ายแล้วก็เป็นพีระมิดหกชั้นนะคะ ที่สูง หกสิบ เมตร ฐานกว้าง หนึ่ง ร้อยยี่สิบเอ็ดคูณหนึ่งร้อยเก้า เมตรค่ะ แกนกลางของพีระมิดนะคะ จะถูกเจาะลึกลงไปใต้ดินลึก ยี่สิบแปด เมตร เป็นทางที่นำไปสู่ห้องเก็บพระศพค่ะ แล้วก็สิ่งก่อสร้างรอบๆตรงนั้นน่ะก็คือโบสถ์ค่ะ แล้วก็เป็นพวกศาลาต่างๆเอาไว้ให้แบบท่านได้ทรงงาน และวัสดุก่อสร้างนะคะ ที่เอามาก่อสร้างสถานที่แห่งเนี้ยก็ไม่ธรรมดาค่ะ ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นอิฐที่ทำมาจากดินเหนียว แต่ว่านี่ไม่ใช่ค่ะ อิมโฮเทปให้เอาหินแกรนิตมาตัดมาเจียให้เป็นก้อนอิฐเท่าๆกัน นอกจากเรียงหินแกรนิตขึ้นไปถึง หก ชั้นแล้วนะ เขายังโบกทับด้วยปูนขาว และนั่นทำให้พีระมิดแห่งนี้มีน้ำหนักถึง แปดแสนห้าหมื่น ตันกันเลยทีเดียว และไม่พอ อิมโฮเทปเขาก็ยังกำหนดองศาของตัวพีระมิดให้มีองศาที่ สี่สิบเก้า องศาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพีระมิดที่มีการคำนวณ แล้วก็มีโครงสร้างที่สลับซับซ้อนมากๆเลย คือสำหรับยุคนี้มันก็เรียกว่ายากแล้วนะคะ แต่คนยุคก่อนคิดได้นี่มันสุดยอดแล้วจริงๆอะค่ะและเหตุนี้เองค่ะ ทำให้อิมโฮเทปเนี่ยได้ถูกแต่งตั้งเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกของโลกค่ะ สำหรับอิมโฮเทปนะคะ เขาก็ยังมีพิพิธภัณฑ์แยกไปของเขาอีก เป็นเรื่องราวของเขา เพราะว่าเขาเป็นคนสำคัญมากๆของราชวงศ์ที่สามเลยค่ะ ฟาโรห์โจเซอร์ถูกใจสถานที่แห่งนี้มาก เขาก็เลยให้จารึกชื่ออิมโฮเทปลงไปว่าเป็นคนออกแบบสถานที่แห่งนี้ ถือว่าเป็นการให้เครดิต แล้วก็นอกจากบริเวณรอบๆนะคะ ยังมีรูปปั้นของฟาโรห์โจเซอร์ ซึ่งปัจจุบันก็ถูกย้ายไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งห้องนะคะ ตรงนี้เรียกว่าเซอร์ดับ ซึ่งจะอยู่ภายในโบสถ์ของพีระมิด โดยที่จะมีรูส่องอยู่สองรู แต่ว่ามันไม่ใช่รูสำหรับเราค่ะ มันคือรูสำหรับฟาโรห์เพื่อให้ท่านได้มองเห็นโลกภายนอกจากภายในสุสานของท่านค่ะ ตอนนี้เราเข้าไปสำรวจข้างในกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ แล้วก็เข้ามาอยู่ที่ด้านในกันแล้วนะคะ แล้วก็นี่เป็นประตูที่เราเข้ามาค่ะ พอเข้ามาถึงนะคะ เราก็จะเห็นเสาเรียงสองข้างทางทั้งหมด ยี่สิบ คู่ สี่สิบ ต้นค่ะ จะมีปุ่มเขียวขาวอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าชี้ลงไปทางด้านขวามือจะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าไปทางด้านซ้ายจะเป็นภาษาอียิปต์ค่ะ สองข้างทางแต่ก่อนก็จะมีรูปปั้นนะคะ เรียงรายอยู่ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาได้ย้ายไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์แล้วค่ะ นี่ก็เป็นทางเดินยาวๆ เดินมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะถึงปลายทาง โอเค ถึงปลายทางแล้ว โอ้สังเกตได้นะคะว่าต้นเสานี้เขาไม่ใช่เป็นเสาต้นเดียวกัน แล้วก็ไม่ได้เป็นเสากลมๆนะคะ พอเรามาดูใกล้ๆแล้วอะเราจะเห็นว่ามันเป็นเป็นแผ่นๆนะคะ แล้วก็เรียงเป็นชั้นๆซ้อนขึ้นไป เสร็จแล้วเขาก็เอามายึดไว้กับผนังด้านในอีกทีนึงอะค่ะ นี่ก็อาจจะเป็นส่วนทำให้เขามีความแข็งแรงนะคะ โอเค พอเราถึงปลายทางแล้วไปดูข้างนอกกันกี้เราเดินออกมาจากทางนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีประตูเห็นไหมคะ มีประตูอีกทีนึง โห เขามีแบบกลไกของประตูด้วยนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆ พอเราเข้ามาปุ๊บ เจอกับถังขยะค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่า courtyard นะคะ ที่จะนำไปสู่ pyramiddjoser pyramiddjoser มีอีกชื่อหนึ่งว่าพีระมิดขั้นบันได เพราะว่าเขามีการเรียงตัวเป็นขั้นๆเนี่ยนะคะ เมื่อตอนต้นคลิปอธิบายไม่ละเอียดนิดนึง ก็ตอนแรกอะจากมัสตาบ้าหนึ่งอัน เขาก็ทำขึ้นมาเป็นสี่อัน พอสี่อันก็รู้สึกว่ายังไม่สูงพอ เขาก็เลยขยายออกมาให้มันกว้างขึ้น แล้วก็เติมขึ้นไปอีกสองชั้นก็เป็นหกชั้น เลยกลายเป็นพีระมิดขั้นบันไดหกชั้นค่ะ แดดร้อนมากเลยนะคะ อย่าลืมทาครีมกันแดดมาด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่พีระมิดกันค่ะ เมื่อกี้เรามาจากมุมด้านนี้นะคะ แล้วเราก็เดินเดินเดิน เดินมาเรื่อยๆ จนถึงทางเข้าตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกัน มาดูด้านนอกก่อนนะคะ นี่ใกล้ๆ เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอทางเดิน ทางทีมนักโบราณคดีนะคะ เขาก็ได้ทำการสำรวจพื้นที่แล้วก็ปรับปรุงพื้นที่เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเข้ามาชมได้อย่างสะดวกค่ะ อ่า มาถึงตรงนี้มันจะเป็นระเบียงนะคะ ที่เขาขุดลงไป ตรงนี้ค่ะที่บอกตอนต้นว่ามันคือแกนกลาง เจาะลงไปนะคะ จากด้านบนลงไปลึก ยี่สิบแปด เมตร เราก็จะเจอกับที่เป็นที่เก็บพระศพของฟาโรห์โจเซอร์นะคะ พีระมิดนี้ยังเป็นที่เก็บพระศพของลูกสาว สิบเอ็ด พระองค์ของฟาโรห์โจเซอร์ แล้วก็ญาติๆของเขาด้วยค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกัน เราก็วับลงมาจนถึงด้านล่างแล้วนะคะ ก็จะเจอกับแท่นหินนะคะ ที่ข้างในบรรจุพระศพของฟาโรห์โจเซอร์อยู่ค่ะ ปัจจุบันก็น่าจะย้ายไปแล้วนะคะ ข้างในนะคะก็จะมีทางเข้าด้วยกันทั้งหมด สี่ มุม มาห้องแรกก่อนเลย ตรงนี้เข้าไปข้างในกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นห้องเก็บ น่าจะเป็นห้องเก็บสมบัติอะไรอย่างเงี้ยด้วย แล้วก็แต่เดิมข้างในเขาก็จะประดับไปด้วยกระเบื้องสีฟ้าๆนะคะ คล้ายๆแบบ น่าจะเป็นโมเสกหรืออะไรสักอย่างเราก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เนี่ยแบบนี้ค่ะ ตามแหล่งข้อมูลที่เราหามานะคะ เขาก็จะทำให้เหมือนกับเหมือนตอนที่อยู่ในในวังอะค่ะ ตอนที่มีชีวิต ไม่น่าเชื่อนะคะ นี่คือผลงานของคนโบราณนะคะ ออกจากห้องนี้กันเถอะค่ะ ไปที่มุมไหนก่อนดี มุมนี้ก่อนละกัน อะ นี่ช่องอะไร เดี๋ยวนะคะ เข้าไปไม่ได้อะ อันนี้ก็ยังมีทางลงไปอีกนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้เราเข้าไป อาจจะยังสำรวจไม่เสร็จ ตรงนี้มีอะไรเอ่ย อันนี้ก็มีบันไดลงไปนะคะ แต่ว่าไปไหนก็ไม่รู้ คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางที่เขาขุด ขุดทางเข้าเข้ามาค่ะ จนเจอพระศพนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นทาง นี่เป็นทางออกมาข้างนอก ออกมาเราก็จะเจอกับแสงแดดที่แผดเผาค่ะ กลับมาที่ห้องนี้นะคะ เดี๋ยว ไปต่อค่ะ มุมนี้มีอะไร ก็น่าจะเป็นทางออกเหมือนกัน เพราะว่ามันมีทั้งหมดสี่ทางเข้าออก ก็น่าจะเข้าออกได้ทั้งสี่มุมเลยนะคะ สำหรับ False Door ของ Pharaoh Djoser นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สิบสาม ประตูค่ะ โดยที่กระจายอยู่ตามมุมกำแพงนะคะ ในแต่ละด้าน แล้วก็ด้านในที่บรรจุพระศพอะค่ะ ก็มีทั้งหมด สาม ประตูค่ะที่สำคัญ เราหา False Door ในเว็บไซต์ที่เขาให้เราเข้าทัวร์เนี่ยไม่เจอนะคะ แต่เราเจอตามแหล่งข้อมูลนะคะ เราก็เลยเอามาฝากกันด้วย False Door ของ Pharaoh Djoser นะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ pyramiddjoser ค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะที่เราหาลิงก์ไปแบบดูรอบนอก ดูบริเวณรอบๆที่เป็นสิ่งก่อสร้างทั้งตัวเซอร์ดับหรือว่าพวกโบสถ์ต่างๆนะคะ ที่รายล้อมกับพีระมิดตัวนี้ไม่เจอ ไม่รู้เขามีทำให้หรือเปล่า ถ้าอยากมาสำรวจเองก็กดตามลิงก์มาได้เลยค่ะ ที่นี่อาจจะเดินงงๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีหลายลิงก์เชื่อมต่อกันนะคะ สำรวจกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กับพีระมิดของฟาโรห์โจเซอร์ เย้ เหนื่อยไหมคะ ถึงแดดจะร้อนแค่ไหนนะคะ แต่เราก็ตัวไม่ดำเลยค่ะ และนี่คือข้อดีของการเที่ยวจากที่บ้านค่ะ แต่มันคงจะดีกว่านะคะ ถ้าเราได้ไปสัมผัสด้วยตาตัวเอง ได้ไปเห็นบรรยากาศรอบๆว่า มันยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน แล้วถ้าเราได้มีโอกาสไปอยู่หน้าพีระมิดอะ เราคงจะเหลือตัวแค่แบบตัวเล็กๆนิดเดียวอยู่หน้าพีระมิดอะเนาะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากจะแชร์อะไร หรืออยากจะให้พาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลย ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บาย